ดูหน้านี้ตอบคำถามไปแล้วนะคะเสร็จแล้วมาดูหน้านี้วัฏจักรของพืชดอก เห็นไหมเขาเอาเมล็ดไปเพาะลงดินเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าอะไรบ้างวัฏจักรของพืชดอก บอกว่าอะไรคะ บอกว่าพืชดอกเนี่ย พืชดอกทุกชนิดเลยเขาบอกทุกชนิดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่มันจะสร้างดอก ขึ้นมาเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ถ้ามันเป็นพืชดอกมันก็ต้องออกดอกถูกไหม สร้างดอกขึ้นมาเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็นต้นใหม่ จากนั้นก็จะโตจนมีดอกบอกหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก ต้องมีดอกแล้วก็โตเป็นต้นใหม่ และตรงนี้มันมีกิจกรรมให้เราลองทำดู เอาไหนลองทำดูเดี๋ยวครูจะถาม เอาลองทำดูเดี๋ยวครูจะถาม ว่าหนึ่งน่าจะเป็นอะไรหนึ่งน่าจะเป็นอะไร หนึ่งต้องเป็นอะไร เดี๋ยวจะถามลองทำดูก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูจะถาม ลองใส่ดูก่อนนะว่าหมายเลข1 2 3 4เรียงลำดับไปมันน่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวครูจะถาม เดี๋ยวให้ไปหาดอกไม้มาการบ้านพรุ่งนี้ให้ไปหาดอกไม้มาคนละหนึ่งดอกมาหยิบไม่หนึ่งดอกมีสัก3 ดอกก็ได้ นะสั่งงานไว้แล้วนะคะ ให้ไปหาดอกไม้ที่รอบๆบ้านมาคนละ3 ดอกพอเริ่มเรียนแล้วเอาดอกไม้มาวางหน้าตัวเองเลยเข้าใจไหมคะชูขึ้นมาเลย พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้เตรียมดอกไม้มาคนละ3 ดอก แล้วเวลาไปหามานะคะ สิ่งที่ต้องบอกคุณครูให้ได้คือชื่อดอกไม้ ใช่ไปหามาแล้วไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะไหนได้ยินไหมคะพยักหน้าหน่อยสิ ได้ยินนะคะว่าให้สั่งงานให้เอาอะไรมา ดอกไม้นะลูกเดี๋ยวสั่งไปในแปะโน้ตไปด้วย ให้พาดอกไม้เอาดอกไม้มาคนละหนึ่งดอก เอาน่าจะเสร็จแล้วไม่ได้ยากสี่ข้อนี้เอาถามหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง กรวีกรวี ตอบอะไรคะ อะไรลูกดังๆ หมายเลขหนึ่งเมล็ดเหรอดูที่รูปเลยเขาบอกนำข้อความที่กำหนดให้มีดอกมีผลเมล็ดต้นอ่อนเติมลงใต้ภาพให้สัมพันธ์กัน ภาพนี้คืออะไรเอ่ย อะไรคะผลตรงนี้ต้องใส่ผลนะคะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เขียนให้ตรงนี้ต้องใส่ผล นี่ใส่ให้สัมพันธ์กับรูปเอาหมายเลขสองกิติรัตน์วรินทร์ตอบอะไรคะ อะไรหนูตอบดังๆ ตอบลูก ตัวอย่าปิดไมค์ค่ะ ตอบลูกตอบ ตอบอะไรคะ ตอบอะไร
ดอก
ดอกครับดอก ใส่ว่าดอกนะคะดอก ดอกก็ดอกดอก ต่อไปหมายเลขสาม คุณระดา คุณระดา ตอบมาค่ะ
เมล็ด ค่ะ
ดูแค่รูปให้สัมพันธ์กันอย่าไปอย่างงงอย่างงง ถูกต้องค่ะต่อไปคุณทรส
ต้นอ่อนค่ะ
ค่ะต้นอ่อนนะคะถูกต้อง แต่เนี่ยคือมันสัมพันธ์กันใช่ไหมคะมันสัมพันธ์กับรูปแต่ถ้าเรียงตามลำดับแล้วมันน่าจะเริ่มจากไหนคราวนี้ผู้การตอบครูก่อน ผู้การ เอาผู้การตอบมา
เริ่มจากเมล็ด
น่าจะเริ่มจากไหนเริ่มจากเมล็ดและถัดมาเป็นอะไร
ต้นอ่อนครับ
ถัดมาเป็นต้นอ่อนแล้วก็เป็นอะไรต่อ
ดอกครับ
ต้องออกดอกก่อนและถัดมาเป็นอะไร
ผลครับ
โอเคถูกต้องเก่งมากผู้การตอบถูกหมดเลยถูกต้องค่ะนั่นคือการเรียงลำดับนะคะเรียงลำดับการงอกของการเจริญเติบโตของพืชการโตของพืชวัฏจักรพืชดอกเนี่ยเมล็ดต้นอ่อนแล้วก็ไปดอกแล้วก็ออกผล ไอ้นี่มันผลลูกอะไรเนี่ย จาริตารู้จักไหมคะนี่ลูกอะไรคะ ผลไม้บ้านเราไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ รู้จักไหมลูก ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เป็นไรอันนี้ส่วนประกอบของดอกอันนี้เราจะมาทำกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้นักเรียนเตรียมดอกไม้นะเขียนไว้เลยคนละ3 ดอกเห็นไหม สีหนึ่งกล่องไม่ต้องเอาสีมาไม่ต้องเอาสีด้วยแผนดอกไม้ดอกชบาบ้านใครมีดอกชบาดอกชบามา ใครมีดอกชบาบ้างดอกมะเขือยกมือ มีไหมคะใครไม่มีไม่เป็นไรเอาดอกไม้ชนิดอื่นนะคะพามาด้วย เราจะมาทำในหน้านี้กัน เสร็จแล้วมาดูดอกไม้เขาบอกว่าดอกไม้แต่ละชนิดจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกัน จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันลักษณะเด่นเช่นอะไรบ้างมีสีสวยงาม เห็นไหมดอกกุหลาบในรูปข้างล่างมีสีสวยมีกลิ่นหอม ดอกมะลิเห็นไหมดอกมะลิดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมมีดอกขนาดใหญ่เช่นดอกทานตะวัน มีดอกขนาดเล็กแล้วก็บอกว่าดอกของพืชส่วนใหญ่จะมีน้ำหวาน โดยสิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดแมลงมาช่วยผสมเกสรเอาถามอีกแมลงอะไรช่วยผสมเกสรบ้างสุทธิรัตน์แมลงอะไรช่วยผสมเกสร แมลงอะไรคะ
ผึ้งค่ะ
แมลง ผึ้งอะไรอีกคะ อ้าว086761อะไรคะ ผึ้งและมีต้นเดือมีแมลงอะไรอีก
ผีเสื้อ
มีแมลงผีเสื้อเก่งมากพวกนี้มันจะมาดูดน้ำหวานนะคะเห็นไหมดูดน้ำหวานเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตัวต่อตัวผึ้งเนี่ยแมลงทุกชนิดที่มันกินน้ำหวานเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมาดูดน้ำหวาน มาตอมดอกไม้มันจะช่วยผสมเกสรเห็นไหมคะงอกออกมาเป็นต้นเลยอันนี้จอก ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะจอกแหนต้นอะไรอยู่ในน้ำอีกอ่ะ มีต้นอะไรอยู่ในน้ำอีกบ้างคะชลิตาต้นอะไรคะอยู่ในน้ำ ต้นอะไรอยู่ในน้ำบ้างคะ ต้นอะไร ต้นอะไรที่เขาปลูกในน้ำบ้างคะ รู้จักบ้างไหมเด็กๆต้นอะไรที่มันโตในน้ำบ้างดอกหอมๆรู้จักกับลูก ดอกบัวไงคะเคยเห็นดอกบัวไหม
เคยเห็นค่ะ
รู้จักไหมดอกบัวดอกบัวก็อยู่ในน้ำเนี่ยพืชที่อยู่ในน้ำมีหลายชนิด ต้นอะไรอีกต้นกกต้น ผักตบชวาพวกนี้อยู่ในน้ำนะคะเนี่ย เป็นพืชที่อยู่ในน้ำนะคะ
แต่ว่า
เสร็จแล้วอ้าวเปิดสมุดค่ะนี่หยิบสมุดขึ้นมา นั้นมา
ไหนได้ดอกไม้จ้ะดอก
อ้าวหยิบสมุดขึ้นมาลูก สั่งงานแล้วนะดอกไม้3 ดอกครูได้ยินแล้ว อ้าวคราวนี้ลูกเอาสมุดขึ้นมาขึ้นหัวข้อเลยนะคะของวันนี้ขึ้นหัวข้อใหม่เลย อ้าวเขียนเลยเรื่องวัฏจักรของพืชดอก ใส่ไปเลยนะคะมันจะมีอยู่5หัวข้อเนื้อหานะคะวัฏจักรของพืชดอก ในพร้อมทองเธออ่านข้อหนึ่งให้ครูฟังสิ เอาลูกอ่านให้ฟังเร็วข้อหนึ่ง
พืชดอกคือพืชเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกขึ้นเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็น พืชต้นใหม่ครับ
ถูกต้องเก่งมากปิดไมค์ค่ะต่อไปณัฐชัยอ่านข้อ2มาค่ะ
พืชดอกโตเต็มที่ออกดอกขึ้นต้นใหม่หมุนเวียนไปเรื่อยๆเราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก
โอเคถูกต้องค่ะเสียงดังฟังชัดให้อ่านให้ฟังก่อนเอามาข้อ3ต้นบัวต้นบัวมาค่ะมาอ่านข้อ3ให้เพื่อนฟังค่ะ อ่านเลยลูกข้อ3เห็นจอชัดไหมคะอ่านเลย เดี๋ยวนะคะค่อยเลื่อนเขียนให้แป๊บหนึ่งเอาอ่านก่อนข้อ3ผมไม่ได้ยินเสียงลูก ทำไมลูกไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวนะคะต้นบัวเลื่อนเป็นคนอื่นก่อนนะคะ เอาดานิชตาวันนี้ดานิชตาหลายรอบแล้วไหม เอาดานิชตาอ่านก่อนเอา อ่านมา ดอก เอาอ่านลูกอ่าน
ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันไป เช่น มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม
มีขนาดเล็กใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ เลื่อนไม่ได้นะเนี่ย เอาไหน น้องจินนิชาในอ่านข้อ4กับข้อ5เลยอ่ะให้อ่าน2ข้อเลย สิรินภาทิพย์จะอ่านนะให้สิรินภาทิพย์อ่านข้อ5จินนิชาอ่านข้อ4ก่อน
ดอกของพืชส่วนใหญ่จะมีน้ำหวาน
<laughs> น้ำหวานเน็ตไม่ค่อยดีเอาสิรินภาทิพย์เอาอ่านข้อ5ค่ะ
น้ำหวานจะช่วยดึงดูดแมลงต่างๆให้มาผสมเกสรให้พืชได้ค่ะ
โอเคนี่เป็นความรู้ที่เราต้องรู้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเลื่อนให้เด็กๆจดก่อนเอาดูข้อ1เอาเริ่มจด จะได้ไม่บังเอาจดไปเลย มี5ข้อ มันจะมีอยู่5ข้อนะคะที่นักเรียนอ่านเดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูก่อนแป๊บนึง เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วลูก เดี๋ยวฟังคำอธิบายของครูก่อนนะคะ ฟังคำอธิบายของครูก่อนเดี๋ยวลูกจด5ข้อนี้เสร็จแล้วนะคะครูจะแปะโน้ตให้น้องนะคะ ได้ยินใช่ไหมคะ พยักหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะพยักหน้าเสร็จมันจะมีตรงนี้เป็นคำเป็นอะไรแบบฝึกหัดให้ลูกทำนะคะ ให้ลูกทำทั้งหมดมี10ข้อ ไม่ได้ยากอะไรเลยไปอ่านคำสั่งให้ยกตัวอย่างพืชดอกที่เรียนรู้จักมาคนละ10ชนิดนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้เรียบร้อยครูจะแปะโน้ตที่ห้องให้เรียบร้อยนะคะ โอเคมันจะหมดเวลาแล้วลูก งานในสมุดมีตรงนี้นะคะ อย่างหนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดยกตัวอย่างดอกไม้10 ดอก หมดเวลาแล้วพอดีเลยหมดเวลาแล้วค่ะ ค่อยไปจดนะคะ เด็กๆค่อยไปจดนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วจ้า เวลาแล้วนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะหมดเวลาแล้ว ค่อยไปทำงานนะคะ เด็กๆค่อยไปทำงานไม่เยอะมีจด5 ข้อเองนะคะ เดี๋ยวค่อยแปะโน้ตไปให้